สวัสดีครับ โชคเก้าชั้น Family นะครับ ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ เป็นไม้ ที่มีลักษณะโดดเด่นสวยงามนะครับ เป็นไม้ พื้นฐานไม้แบล็กนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการเปิดสีด่างนะครับ มาดูลักษณะลายด่างของเขานะครับ เป็นลายด่างที่มีความโดดเด่นนะครับ เขาจะเปิดด่างบริเวณตรงกระดูกนะครับ แล้วก็แยกออกมาตรง ระหว่าง ใบนะครับ ก็จะทำให้ มีลักษณะเป็นลวดลายที่แปลกนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ หายากนะครับที่มีลักษณะที่เปิดออกมาแล้วไม่ ลายด่าง ฉลับจะไม่ไม่หมดนะครับ มันเหมือน ลักษณะของเปลวเพลิงนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ครับ เหมือนมีการการจุดไฟนะครับ ในใบแล้วก็พื้นใบจริงๆเขาจะมีสีดำเข้มเลยนะครับ วันนี้ก็อาจจะได้รับแสงสว่างก็ทำให้สีอาจจะ drop ลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ก้าน ถือว่าเป็นไม้ก้านยกนะครับ ก็มีลักษณะของคอใบอยู่ตรง ตรงสะโพกนะครับ ใบเขามีเอกลักษณ์พิเศษนะครับ เป็นขอบใบพริ้วนะครับ ปลายใบมนนะครับ ปลายใบมนแล้วก็ลักษณะของ สะโพกโค้งมน แล้วก็ มี คอใบนะครับที่โดดเด่นนะครับ กระดูกลายเส้นออกสีดำนะครับ ยอดใหม่กำลังแทงขึ้นมานะครับ รากเดินดีมากเลยครับ ทะลุข้างล่าง ลงใต้กระถางแล้วนะครับ ดู มุมกว้างของต้นนะครับ ก็ทรงกอที่สวยนะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีลักษณะโดดเด่นนะครับ แล้วก็แปลกอีกต้นหนึ่งนะครับ มี ด่างตรงปลายด้วยนะครับ เหมือนเปลวเพลิงจริงๆนะครับ สังเกต บางใบก็เข้าเยอะ บางใบก็ สีก็ ออกลายพรางก็มีนะครับ ใบล่าง มีสีเขียวอ่อนด้วยนะครับ ส่วนใบนี้ก็สีเขียวอ่อนจางๆนะ ส่วนใบนี้ก็มีเขียวอ่อนตรงพื้น พื้นด่างแดงนะครับ ถือว่าเป็นไม้สายพัฒนานะครับ มีความด่างทุกใบนะครับ เป็นไม้ที่มีความเสถียรแล้วก็ น่าติดตามนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเขาโตขึ้นจะมีลักษณะโดดเด่นอะไรเพิ่มมากขึ้นหรือลาย ด่างต่างๆ เปิดมากขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับ นี่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ